สวัสดีค่ะ การปั่นจักรยานนั้นได้รับความนิยมเพิ่มเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากจะทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้ว ที่จังหวัดศรีสะเกษยังนำไปสู่ธุรกิจการเช่าจักรยานอีกด้วยค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากเพื่อนๆ Gen Z Reporter นิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ
สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา หรือที่ชาวศรีสะเกษเรียกกันติดปากว่าเกาะกลางน้ำ เป็นสวนสาธารณะที่ถูกออกแบบให้มีความร่มรื่นจากพันไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด สอดรับกับสถาปัตยกรรมที่แสดงให้เห็นอัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษ โอบล้อมด้วยสายน้ำใสสะอาดของห้วยน้ำคำรอบเกาะ ความยาวร่วม สี่ กิโลเมตร การปรับปรุงภูมิทัศน์ครั้งใหญ่เมื่อไม่นานมานี้ ทำให้เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำกลายเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่สำคัญ และแหล่งพบปะสังสรรค์แห่งใหม่ของคนรักสุขภาพเมืองศรีสะเกษ เมืองที่ผู้คนหลงใหลในการออกกำลังกาย จึงสามารถพบเห็นธุรกิจขนาดย่อมได้ก่อตัวขึ้น เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้มาออกกำลังกายในเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำแห่งนี้ รวมไปถึงธุรกิจการให้เช่าจักรยาน
ให้เช่าจักรยานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเด็กปั่นหรือว่าจะเป็นคันยาวนะคะ นั่งสามคนนะคะ หรือว่าเป็นปั่นสองคนค่ะ ก็ทำธุรกิจที่นี่มาเกือบสองปีแล้วค่ะ มีรายได้ก็ พอได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกดีค่ะที่เห็นคนมาออกกำลังกายนะคะ ตอนแรกก็เป็นคนมาออกกำลังกายนี่แหละค่ะ ไม่มีจักรยานมาให้เช่านะคะ ก็มาขายน้ำธรรมดาค่ะ บางคนอยากปั่นจักรยาน แต่ว่าไม่มีจักรยานให้ปั่นค่ะ บางคนก็ไม่สะดวกในการขนจักรยานมานะคะ ก็เลยลงทุนค่ะ ซื้อจักรยานให้คนเช่าค่ะ
อ๋อ ก็รู้สึกดีค่ะ ไม่ต้องไปวิ่งที่ไหน มาวิ่งที่นี่ ก็เกือบทุกวันค่ะ ก็ประมาณ หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
ก็ดีครับมีความปลอดภัยสูง แล้วก็มีประชาชนมาใช้กันเยอะครับ คือเราไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์รถอะไรมาเฉี่ยวชนเนี่ยครับความปลอดภัยมันสูงแล้วก็บรรยากาศดีครับ
ณปัจจุบันนี้บางทีก็สองร้อยสามร้อยบางทีได้สามสิบบาทที่ออกฝนออกมาแล้วฝนมันตก เราก็เสียเวลาขนขนขนของกลับรู้สึกดีขึ้นก็เหมือนเราได้ให้บริการกับคนที่เขาปั่น แล้วก็ได้เห็นได้รู้จักคนหลายๆคนแล้วคนเขาที่เขาไม่มีรถปั่นที่ไม่มีเงินซื้อรถชำรุดหรือยางลงยางรั่วเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดเงินให้เขาเปลี่ยนคันใหม่ไปขี่แต่ให้เขาขี่ได้เต็มที่ของเขาเพียงแค่สามสิบบาทครับก็อยากให้เชิญชวนชาวจังหวัดศรีสะเกษนะเพราะว่าพื้นที่ที่ออกกำลังกายของเรา มันมีอยู่แล้ว แล้วก็มีรีวิวให้ดูมีเลนเลนรถเร็ว แล้วก็รถช้า มีเขตจ็อกกิ้งสำหรับคนเดิน ไม่ต้องอะไรมาเลยคุณมามีเงินสามสิบบาทปั่น หรือคุณมีรถมาเองก็ปั่นได้
จากอดีตที่เคยเป็นธุรกิจเฟื่องฟู ผู้คนนิยมใช้บริการจนมีหลายร้านหันมาลงทุน ปัจจุบันเหลือธุรกิจการให้เช่าจักรยานบริเวณรอบเกาะกลางน้ำเพียงแค่ สองถึงสาม ร้านเท่านั้น เนื่องจากขาดรายได้หลายครั้งเพราะสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการปั่นจักรยาน รวมถึงรายรับที่ไม่คุ้มกับรายจ่ายในการซ่อมบำรุงจักรยานชำรุด ที่ธุรกิจยังทรงตัวอยู่ได้ก็ด้วยความรู้สึกผูกพันของผู้ประกอบการที่มีต่อลูกค้า เกรงว่าจะไม่มีจักรยานปั่นออกกำลังกาย
นอกจากจะได้เห็นการถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้ว การรักษาความสะอาดยังเป็นอีกหนึ่งความสำคัญค่ะ เพื่อให้เกาะกลางน้ำนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ